ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนของการเทรากฐานนะครับวันนี้ ครับฐานจะกว้างที่ แปดสิบ เซนนะครับอันนี้ ความสูงก็โดยประมาณ สอง เมตรนะครับ ก็จะเสริมด้วย เหล็ก ดี บี ยี่สิบห้า มิล พร้อมกับเสาไอนะครับอันนี้ ครับสนใจติดต่อสอบถามครับที่ช่างนุพัทยาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ อันนี้ความยาวที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ความสูงที่ สอง เมตรฟ้านะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นงานอยู่ที่บ้านฉางนะครับ จังหวัดระยองนะครับ เป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ ด้านบนก็จะเสริมเป็นด้วยเสาไอกับแผ่นเรียบนะครับ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยาครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอฝากผลงานด้วยนะครับ